สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำ roll สอนเล่นปากัว กับฟรีรันนิ่งนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าการทำ roll มันเป็นยังไง นะครับเมื่อกี้ก็เป็นวิธีการ roll เวลาเราเล่นปากัวหรือฟรีรันนิ่งนะครับ ซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากแบบมันเป็นท่าที่ basic มาก เรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำยังไงกัน ปกติผมเห็นหลายคนที่มาเล่นปากัวผมเวลา roll เขาชอบ roll แบบยิมนาสติก ซึ่งเวลาเล่นปากัวจะ roll แบบยิมนาสติกไม่ได้ roll ยิมนาสติกเป็นไงคือม้วนหน้าเข้าใจแบบกลิ้งม้วนหน้าไหมคือม้วนไปตรงๆนี้เลย ซึ่งเวลาเล่นปากัวเนี่ยเวลาเรา roll ส่วนใหญ่จะเป็นแบบโดดที่สูงหรือวิ่งมา roll อะไรเงี้ยซึ่งแรงกระแทกมาเยอะเราทำแบบยิมนาสติกไม่ได้เพราะมันเป็นพื้นปูนพื้นไม้แข็งอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่เราเล่นนะถ้าเกิดเรา roll อย่างนั้นจะทำให้ ไหล่หลังเราบาดเจ็บได้นะครับ โอเค วิธี roll แบบปากัวหรือฟรีรันนิ่งก็เขาจะ roll ไปด้านข้าง คือเขาจะใช้หลัง roll จะใช้หลังรับ ไม่ใช่ แบบยิมนาสติกที่เอาหัวโดนพื้นอ่ะ คือเราจะเลี่ยง ไม่ให้หัวโดนพื้นเพื่อลดการบาดเจ็บ เราจะตอน roll อ่ะหัวเราจะเบี่ยง ให้หลังลงแทนนะครับมาดูเนี่ยว่าทำยังไง แบบแรก อันนี้ลองแบบไม่วิ่งเลย แบบนั่งแล้วทำเลย อันนี้เลือกเลยว่าคุณถนัดทางไหน เช่นผมถนัดขวานะ ผมก็จะ ทำนี้ เอามือซ้ายตั้งท่าไว้ก่อน อ่ะวิธีฝึกก็นี่ครับคือ เราจะเอาแขนข้างนี้เหมือนชกเข้ามาฟึบเพื่อให้ตัวมันเบี่ยง แล้วหน้าเราอ่ะหันไปทางนี้ไปทางที่เราชกหันติดไหล่เพื่อที่เวลา roll อ่ะหน้าจะได้ไม่กระแทกพื้นหัวจะได้ไม่กระแทกพื้นจะได้ไม่เจ็บ นะครับอ่ะส่วนวิธี roll ก็คือตั้งท่าวางมือ แล้วเวลากลิ้งก็ชกนะ พอจะชกปั๊บถีบขา เพื่อให้ตัวม้วนหน้าถีบไปข้างหน้าอ่ะแบบนี้นะ นะครับก็แบบเมื่อกี้คือ เราเอาเท้า ถีบกับพื้นเนี่ยปลายเท้าดันพื้น เพื่อเป็นการส่งแรงให้ตัวเรากลิ้งไปข้างหน้านะครับ แล้วพอถีบปั๊บก็ นี่เลยต่อยตัดถนัดขวาก็ต่อยขวามาซ้ายถนัดซ้ายก็ ซ้ายไปขวานะ เนี่ยลองดูอีกที เดี๋ยวลองทำให้ดูด้านหน้าก็ได้อ่ะ โอเค นั่งตั้งท่าวางมือ ต่อย อ่าฮะ ตรงนี้คงน่าจะเข้าใจกันแล้ว เรามาดูวิธีการฝึกแบบ เวลาเราจะโดดที่สูงลงมาแล้วโลนะ วิธีฝึกก็ง่ายๆเลย คือเรายืนเนี่ย แล้วเราก็ โดดฟึบ แล้วก็โล โดดย่อโล มาทำให้ดู โอเค แล้วก็ โดด โล โดด roll อ่ะฝึกเงี้ยแหละ จะเพิ่มความยากหน่อยก็คือ วิ่ง spin มาแล้วก็โดด roll ก็ได้เป็นการเพิ่มแรงกระแทกเหมือนเราโดดที่สูงมาจริงๆนะฮะ หรือไม่ก็ มีเก้าอี้ไหมเนี่ย นะครับหรือไม่ก็หาพื้นที่ที่มันที่ต่างระดับหรือพื้นที่ที่มันสูงกว่านะแล้วก็ลองโดดไปแล้วก็ roll เลยก็ได้เพราะแบบนี้จะฝึกง่ายหน่อยแต่ไม่ต้องสูงมากก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดเริ่มฝึกถ้าเกิดสูงมากแล้ว บางคนจะไม่กล้าจะมีเหวอพอลงไปไม่กล้ากลิ้งก็จะกระแทกเลยทำให้บาดเจ็บได้เพราะงั้นลองจาก ที่ที่ไม่สูงก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับโอเคมาเรามาลองกันเลยก็แค่ ตัวลงไป ย่อตัวลง อ่ะ ฝึกบ่อยๆ roll เนี่ยผมว่ามันจริงมันแบบมันเป็นท่าที่ง่ายมากคือเราอย่าไปคิดมากถ้าเรามัวคิดมากมันจะ ทำไม่ได้เราแค่ทำไปเลย อ่าฮะ ดืดดืดดืด เอาละครับวันนี้วิธีการ roll สำหรับ Parkour Freerunning ก็มีแค่นี้แหละง่ายๆลองไปทำกันดูฝึกบ่อยๆทำตรง ในห้องก็ได้พื้นปูนก็ได้พื้นหญ้าก็ได้พื้นหญ้าก็ได้ง่ายๆดีมันจะไม่เจ็บ ถ้าใครกลัวเจ็บก็ทำตรงพื้นหญ้ามันจะไม่ค่อยเจ็บหรือไม่ก็ทำบน เตียงก็ได้ทำบนเตียงคุณถ้าคุณมีเตียงอะนะมันจะนิ่มมันจะไม่เจ็บ แมงวันเยอะจริงวันนี้วันอะไรวะเนี่ยแมงวันเยอะมากเลยโอ้